คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
ภหลง
พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณชัยกฤษพ่วงผลฉายรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณชัยกฤษพ่วงผลฉายมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณชัยกฤษพ่วงผลฉายจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัย สุขถาวรากรและครอบครัว รับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากร พระพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
ผลความสงบนะฮะสงบได้เยือกเย็นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นผลครับ ประการที่สี่กายจิตตปัฏฐานามีเจตสิกมีจิตเป็นเหตุใกล้ เหตุใกล้ของกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิคือทั้งจิตและทั้ง เจตสิกเป็นเหตุใกล้ให้เกิดครับน่าเป็นเหตุใกล้ให้เกิด อ้าวส่วนของ เจตสิกที่ทำให้เกิดความสงบ นะจบไปแล้วชื่อว่ากายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธินะ จิตตปัสสัทธิ นี่ชักเริ่มเงียบแล้วนะฮะ ชักเริ่มเงียบเลยนะฮะ ทำไมถึงเงียบครับ เพราะมันเกิดความสงบ ใช่ไหม อ่าเพราะมันเกิดความสงบอ่าก็ทั้งเงียบด้วยสงบด้วยแต่ยังไม่ถึงกับเคลิบเคลิ้ม <laughs> ยังไม่ถึงกับเคลิบเคลิ้ม ความสงบความเงียบความสงัดความร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยเป็นความปรากฏของ ปัสสัทธิทั้งสองนะให้เข้าใจไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ นะฮะ ภาพรวมของกายปัสสัทธิเจตสิก และจิตตปัสสัทธิเจตสิกครับ นะเราจะเห็นว่า รู้สึกความรู้สึกสงบนะ รู้สึกสงบจากอกุศล ทั้งหลายทั้งปวง ภาวะของจิตนี่จะเยือกเย็นไม่เร่าร้อน ไม่ฟุ้งซ่านไม่ซัดสายจิตสงบเยือกเย็น ไร้ความฟุ้งซ่านนั่นคืออาการของ ปัสสัทธิครับ นั่นคืออาการของปัสสัทธิ นี่เราเรียนสภาวะที่เกิดขึ้นกับใจของเราเองนะฮะใช่ไหม นะมีไหมครับในใจเรา แน่นอนครับมี แต่ไม่รู้ว่ามันมีด้วยซ้ำไป <laughs> นะ อารมณ์ที่มีความปรากฏรู้สึกสดชื่นแจ่มใสเยือกเย็นสงบไม่ฟุ้งซ่าน นั่นคือความ ปรากฏของปัสสัทธิทั้งสองนะฮะ ใช้คำว่าปัสสัทธิแปลว่าสงบ สงบทั้งเจตสิกสงบทั้งจิตครับ ดูผลนะฮะ ดูผลปรากฏว่ามีด้วยกันทุกคน ผลอย่างนี้นะฮะ มีด้วยกันทุกคน และยิ่งมหากุศลจิตเกิดมากปัสสัทธิก็เกิดมากนะฮะ ดังนั้นคนที่มีจิตเป็นมหากุศลจึงไม่เร่าร้อน ใจเย็นแต่ไม่เย็นใจ ใจเย็นแต่ไม่เย็นใจ ใจเย็นก็หมายถึงมีความสงบ ไม่เร่าร้อนนะครับ ตกลง เราได้ความรู้ว่าปัสสัทธิ นะคือความไม่ฟุ้งซ่าน นะไม่ฟุ้งซ่าน ปัสสัทธินะครับ นะ ใจที่มีความสงบไม่ฟุ้งซ่านนะคือเป็นความปรากฏของ ปัสสัทธิครับนะ ต่อไปครับเรียนอีกคู่นะฮะ ละหุตา นะฮะละหุตา กายะละหุตากับจิตตะละหุตาครับนะ กายะละหุตาก็หมายถึง ตาเจตสิก จิตตละหุตาก็หมายถึงเจตสิกอีกเหมือนกันนะฮะ ทั้งกายทั้งจิตในหมวดธัมมะของโสภณะนี่หมายถึงเจตสิกทั้งหมดแล้วนะฮะ เจตสิกทำหน้าที่ควบคุมเจตสิกนั่นคือ กายะละหุตาทำให้เกิดความรู้สึกเบา จิตตละหุตาก็ทำให้จิตมีความรู้สึกเบา เราจะมีสำนวนการพูดอยู่คำหนึ่ง มามันเบาอกเบาใจใช่ไหม มีความเบาอกเบาใจ เบานี่มันตรงข้ามกันหนักแต่ไม่มีความหมายถึงหนักหนักอกหนักใจก็ขึ้นกิโลไม่ได้ นะเบาอกเบาใจก็ขึ้นกิโลไม่ได้แต่มันมีความรู้สึกรู้ได้นะ อ๋อมันปลอดโปร่งมันเบามันไม่มีความกังวลอะไรอ่ะ อืมนั่นแหละครับเป็นลักษณะของละหุตา มีความสงบเป็น ปัสสัทธิ มีความเบาเป็นละหุตา ละหุ ละหุโทษเป็นไงฮะ โทษเบา ละหุนี่แปลว่าเบา คารุนี่แปลว่าหนัก คนเป็นครูเนี่ยจะรู้ว่าแหมชีวิตครูเนี่ยไม่ได้มีเบาเลย ครุนี่มาครูนี่มาจากคำว่าครุนะ ครุนี่แปลว่าหนัก หนักนะฮะ หนัก เขาว่าครูนี่เหมือนเรือรับจ้าง เรือรับจ้าง ข้ามส่งข้ามฟากนะ ข้ามฟากส่ง ผู้โดยสาร แหมดูเคยเห็นคนแจวเรือรับจ้างนะ เออแต่ก่อนนี่เดี๋ยวมีคนแจวเรือรับจ้าง รับส่งฝั่งนี้ไปส่งฝั่งโน้น ส่งแล้วก็กลับมารับฝั่งนี้อีก เหมือนครู รับจ้างเด็กนักเรียน <laughs> เออ สั่งสอนก็แล้วก็ส่งขึ้นฟากขึ้นฝั่งแล้วกลับมารับรุ่นใหม่อีกเหมือนเรือรับจ้างฉันได้ก็ฉันนั้นนะครับ มีท่านนายกอบตท่านหนึ่ง นะฮะท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้มันสับสน มันสับสนแล้วก็ มันลดคุณภาพของคำว่าอาจารย์ เดี๋ยวนี้เป็นกันหมดแล้วอาจารย์นะว่างั้น ผู้หญิงก็เป็นอาจารย์ ผู้ชายก็เป็นอาจารย์ พระก็เป็นอาจารย์เดนก็เป็นอาจารย์หมอก็เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์กันหมด อ้าวจริงไหม เลยเดี๋ยวนี้พระอาจารย์ไม่มีใครใครมีเคารพเพราะฉันก็อาจารย์ ที่จริงสมัยก่อนนะถ้าอาจารย์ละหมายถึงสมภารเจ้าวัดเนี่ย อาจารย์เนี่ยหมายถึงสมภารเจ้าวัดครับ แต่ต่อมาเนี่ย มา ระบาดมาถึง ครู แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีใครอยากเป็นครูเป็นอาจารย์กันหมด เพราะครูนี่กระจอกสอนชั้นประถม อ่า สอนมัธยมใช่ไหม ถ้าอาจารย์นี่สอนโน่นระดับอุดมมหาวิทยาลัย แม่อาจารย์เนี่ยมันรู้สึกแหมมันกาเลยนะ ว่าเป็นครูดังงอเลยนะ อ่า ไม่ค่อยจะมีความหมายกันเท่าไหร่ ท่านบ่นเอา บอกว่าเดี๋ยวนี้ แม้แต่ผู้หญิงก็เป็นอาจารย์กันหมดแล้ว ดึงเอาอาจารย์มาใส่คนโน้นบ้างใส่อาจารย์ตรงนี้ก็เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์กันหมด บ่นนะเสียงเสียงจากอบตบ่นมา <laughs> เสียงจากอบตบ่นมา ผมก็เลยเก็บมาฝากว่าเออชีวิตของคนที่เป็นครูนะฮะทิ้งคำว่าครูมาเป็นอาจารย์กันหมดแล้ว ตกลงฮะความเบา นะ ใจเบา แต่ไม่เบาใจใช่ไหม ใจเบา อ่าเอ๊ะมันยังไงใจเบาหรือเบาใจนี่มันต่างกันยังไง อ่าใจเบาดีหรือเบาใจดี อ่ะ เบาใจก็แสดงว่าไม่หนักใจ ถ้าใจเบานี่เป็นไงครับ เชื่อคนง่ายใช่เปล่า อ่า เชื่อคนง่าย เขาบอกว่า อาจารย์เนี่ยดีก็ทุกอย่างดีหมดนะเสียอย่างเดียวเป็นไงเชื่อคนง่าย เชื่อคนง่ายดีดีไหมฮะ อ่ะ ดีก็มีไม่ดีก็มี อาจจะว่าไม่ดีซะทั้งหมดไม่ได้นี่มาเรียนธัมมะเกิดไม่เชื่อจะทำไง <laughs> พูดไปก็ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อว่าแล้วจะมาเรียนทำไมไม่เชื่อ <laughs> เรียนเพื่อให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสใช่ไหมพอศรัทธาเกิดเลื่อมใสแล้วมันก็เชื่อ นะพอเชื่อเกิดปุ๊บมันจะเกิดความรู้สึกนะเบา ความเบาความอ่อนความควรความสงบความซื่อตรงเนี่ยมันจะตามมาเป็นชุดๆเลยนะครับ จากการที่มหากุศลจิตเกิดนะเข้าใจนะนี่คือเครื่องปรุงของมหากุศลจิตครับ เครื่องปรุงของมหากุศลจิตที่มีแน่นอนเลยเนี่ยสิบเก้านะฮะ ยังไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ ชื่อว่ามหากุศลจิตเนี่ยมีเครื่องปรุงแน่นอนเลยเนี่ยสิบเก้าไม่ขาดไม่ยิ่งหย่อนเลยครับ สิบเก้า นะฮะ อ่าแล้วก็ยังมีเครื่องปรุงที่ไม่แน่นอนปนมาอีกในส่วนโสภณะเนี่ย เดี๋ยวเราศึกษาถึงครับตกลงครับ กายละหุตา เป็นเจตสิกนะคุมเจตสิกทำให้เจตสิกที่เกิดพร้อมกับจิตนั้นนะเบา นะเบา ไม่หนักใจ นะ แล้วก็จิตตระหุตาควบคุมจิตเจตสิกเนี่ยชื่อละหุตานะ เจตสิกที่ชื่อว่าจิตตระหุตาเนี่ยควบคุมจิตให้เกิดความรู้สึกเบา เรียกว่าเบาทั้งจิตเบาทั้งเจตสิกด้วยอำนาจของเจตสิกทั้งสองนี่แหละครับ อ้าว ตกลง มาดูลักษณะที่จตุกะของกายปัสสธิขออภัยของกายละหุตากับจิตตละหุตานะครับ นะ เรียนเรื่องยากๆนี่ทำให้หิวข้าวไหม อ่ะ อ่ะเรียนเรื่องยากๆนี่ทำให้หิวไหม อ่า ยากไหมฮะเรียนเรื่องนี้ยากไหมฮะแต่มันจำยากนะยอมรับนะฮะ อ่าลองทบทวนดูนะอ่า อ่าอะไร ปัสสัทธิมีสองนะคือกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิ ละหุตาก็มีสองกายละหุตากับจิตต ละหุตาครับ ลักษณะที่จตุกะของกายละกายละหุตากับจิตตละหุตาหนึ่ง กายจิตตะคลุภาวะวูปสมะลักษณะ มีการทำให้เจตสิกทำให้จิตสงบจากความหนัก ทำให้จิตและเจตสิกสงบจากความหนัก กลายเป็น เบา พอรู้ข่าว เบาโปร่งสบาย นั่นคือมีลักษณะของเขาแล้วครับ ประการที่สองกายจิตตะคลุภาวะนิมมัทนะรสา มีการทำลายความหนักของเจตสิกของจิตเป็นกิจงานของเขานะฮะ ไปทำลายความหนัก สงบจากความหนักเป็นลักษณะไปทำลายความหนัก เป็นงานของจิตนะเป็นงานของละหุตานะฮะ อ่างานของละหุตา ประการที่สาม กายจิตตานังอทันทตาปัจจุปทานัง มีความไม่หนักของเจตสิกของจิตเป็นผล เออไม่หนักใจนะ มันเบามันปลอดโปร่งนี่ความปรากฏนะฮะ มันเบาใจ คิดถึงลูกเบาใจคิดถึงเมียเบาใจคิดถึงสามีก็เบาใจคิดถึงพระพุทธเจ้าก็เบาใจคิดถึงธรรมะกรรมก็เบาใจ แต่ไม่ใจเบา <laughs> ไม่ใจเบา มันเบาใจมันวางอันนั้นมันเกิดความรู้สึกมันเรียกวาง แค่ พิจารณาถึงความเป็นจริงไม่มีเราไม่มีตัวเราไม่มีของเราได้ปุ๊บเบาแล้วไหมฮะ เบาแล้วเขาด่าใครเขาด่าขันธ์ห้าเขาว่าใครเขาว่าขันธ์ห้าแค่นี้ก็ไม่หนักใจแล้วเบาปลอดโปร่ง ว่ามึงอะไรเอาว่ามึงก็แล้วไป <laughs> สวนหมัดทันที อ้าวเบาอีกเหมือนกันนะ <laughs> เบาเลย เออเพราะเราไม่ใช่มึง <laughs> มึงก็ไม่ใช่เรา <laughs> ว่ามึงแล้วเออว่ามึงก็แล้วไป <laughs> ขอแค่นั้นแหละใช่ไหม <laughs> อ้าว ต่อนะครับ เออ มีความไม่หนักเป็นผลและสุดท้าย กายจิตตปัฏฐานามีเจตสิกมีจิต อ่ามีจิตมีเจตสิกเป็นเหตุใกล้นะ <laughs> อันนี้ก็ชัดเจนแล้วถ้าไม่มีจิตก็เกิดไม่ได้ไม่มีเจตสิกก็เกิดไม่ได้นั้นเหตุใกล้เหตุเกิดความเบาในที่นี้หมายถึงมีจิตมีเจตสิกเกิดร่วมกันประชุมกันนะครับ อ่า อ่าเริ่มเข้าใจง่ายขึ้นไหมครับเพราะมาละเอียดเรานะ ความสงบก็เป็นปัสสัทธิใช่ไหมความเบาก็เป็นละหุตานะ ความเบาก็เป็นละหุตานะครับ มองภาพรวมฮะ รู้สึก เบาใจ นะเบาใจแต่ไม่ใช่ใจเบานะฮะ รู้สึกปลอดโปร่งเบิกบาน แหมสุดที่จะพรรณนานะเรื่องนี้นะฮะ มันปรากฏได้เฉพาะจิตใจของแต่ละคนที่เมื่อเกิดมหากุศลจิตนะฮะ นั่นคนทำสมาธิอพอจิตสงบปุ๊บมันจะรู้เลยว่าแหมมันสงบมันเบามันปลอดโปร่ง คนทำวิปัสสนาเมื่อได้นามรูปปริเฉทญาณนี่โอ้ย มันสดชื่นนะฮะมันไม่มีเราไม่มีตัวเราไม่มีของเรามันมีแต่ความรู้สึกว่ามันเป็นรูปไม่ใช่เรามันเบา และมันก็เบิกบานเนี่ย เบิกบานใจ เอาละครับ นะ ใจเบานะ กับเบาใจ รู้สึกเบา นะอ่ารู้สึกเบาไม่หนักใจ ตอนนี้ก็พักซะก่อน นะถ้าไม่พักเดี๋ยวหนักใจอีกเหมือนกัน นะท่านผู้ชมครับ เราศึกษาธรรมะในรูปแบบของหาความเป็นจริง แล้วความเป็นจริงนี่เราจะหาจากคำสอนของศาสดาใดๆในโลกไม่ได้เลยนะครับ มีอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีอยู่ในชุด ยาววา หนาคืบกว้างศอก ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยใช่ไหม ความเป็นจริงนี่ ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาเลย มีนั่งอยู่ที่ไหนที่นั่นก็มี มีสิ่งที่เราเรียนครบ จันคำสอนพระเจ้าสอนให้เรารู้ความเป็นจริงที่มีอยู่จริงๆใน ชุดยาววา หนาศอกกว้างคืบเลยนะครับ ช่วงนี้พักก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันในช่วงที่สองครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับธัมมะวลคำ ก็หลายคำเลยนะครับ ช่วงเช้าก็หลายคำช่วงบ่ายก็ หลายคำ ธัมมะคืออาหารใจ ธรรมะนี่มีตั้งสามอย่าง ธรรมะที่เป็นกุศลเรียกว่า กุศลธรรมะ ธรรมะที่เป็นอกุศล ก็เรียกว่าอกุศลธรรมะ ธรรมะที่เป็นผลของกุศลและเป็นผลของอกุศล รวมถึงรูปธรรมด้วยอย่าเพิ่งตอบยังอธิบายไม่หมด แหม รีบตอบจังเลย เอาใหม่ธรรมะที่เป็นผลของกุศลธรรมะที่เป็นผลของอกุศล เราเรียกกันว่าวิบากคือกุศลวิบากและอกุศลวิบาก รวมไปถึงรูปทั้งหมดกิริยาจิตทั้งหมดนั่นคืออัพยากตาธัมมา อันความหมายของคำว่าอัพยากตาธัมมานั้น มี อัตถะ นะ มากมีความหมายอยู่มากเลยทีเดียว ถ้าไม่เรียนอภิธรรม ก็จะไม่รู้ว่าที่พระสวดเนี่ยกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมานั้น หมายความว่าอย่างไร พอมาเรียนเข้าปรากฏว่า มันไม่เกี่ยวกับคนตาย คำที่พระสวดนั่นนะ เอ่อเกี่ยวกับคนไปฟัง ตอนนี้มันก็โยนกัน คนฟังเนี่ย คนตายนะกุศลธรรมากุศลธรรมา คนตายก็ว่าเนี่ยคนฟังที่มานั่งในกุศลธรรมะกุศลธรรมะ และที่จริงคือ อยู่ที่ไหนอะ เออ อยู่ที่คนฟัง เพราะคนตายแล้วก็ไปเกิดแล้ว นะฮะส่วนคนที่ยังไม่ตายก็ยังไม่ได้เกิด ต้องตายซะก่อนถึงจะได้เกิดนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้เกิดเลยไม่ได้ ต้องตายก่อนจึงจะได้เกิด เพราะนั้นเรื่องตายนี่คู่กันกับเรื่องเกิด ในเราได้เกิดแล้ว ยังไม่ได้อะไร ยังไม่ได้ตาย ถ้ายังไม่ตายก็ยังไม่ได้เกิดอยู่นั่นแหละ มันวน มันวนอยู่อย่างเงี้ย งั้นสมบัติของชีวิตของความมีขันธ์ห้านะ สมบัติของชีวิตของการมีขันธ์ห้า ก็คือ เกิดเพื่อตาย และก็ตายก็เพื่อเกิด จะเป็นอยู่อย่างนี้ จนรวยมีสมบัติเท่ากันเหมือนกันหมด นะเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด ถ้าไม่เบื่อก็จงเกิดต่อไป และถ้าไม่เบื่อก็จงตายต่อไป นี่ของจริงนะฮะ ฉะนั้นก็ สมาชิกของเราหายไปห้าเดือน กลับมาเดินสามขา ผมเห็นที่นับอ้าวจะได้ติดสามขาแล้วเหรอ ป่วยเห็นไหมครับ นะจะไปทำอะไรได้ใช่ไหม ขนาดพระพุทธเจ้ายังช่วยอะไรไม่ได้ จริงไหมครับ พระพุทธเจ้าช่วยให้ไม่ต้องป่วยได้ไหมฮะ ไม่ได้พระเจ้าช่วยให้ไม่แก่ได้ไหมฮะ ไม่ได้พระพุทธเจ้าช่วยไม่ให้ตายได้ไหมฮะ ไม่ได้ ช่วยไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าช่วยไม่ให้เกิดได้ เชื่อไหมล่ะฮะ อ๋อพระพุทธเจ้าช่วยไม่ให้เกิดเนี่ยได้ อันใครเบื่อการเกิดนะต้องเดินตามทางพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไรก็จะต้องปฏิบัติอย่างนั้น ไม่ฉะนั้นแล้วก็ยังจะต้องเกิดต่อไป ทิ้งพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ พลาดจากการเกิดไม่ได้ เมื่อวานนี้ถ้าใครมาก็จะรู้ ก็จะรู้ว่า วิธีการ ที่จะหลบหนี นะฮะมีที่กำบัง เมื่อวานนี้นะพูดถึงเรื่อง อมีพุทธเจ้าองค์เดียวนะ ที่บอกว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอจงมีตนเป็นเกาะ นะผมก็คิดว่ามีตนเป็นเกาะหรือมีตนเป็นที่เกาะเนี่ยไม่สงสัยมานานแล้วนะฮะ ไปอ่านในอรรถกถา จงมีตนเป็นที่เกาะ จงมีตนเป็นเกาะ ต้องเติมอีกคำหนึ่งครับจงมีตนเป็นเกาะกำบัง เกาะกำบัง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณชัยกฤษพ่วงผลฉายรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและก็คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขาวรากรและครอบครัว สร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขาวรากร พรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณชัยกฤษพ่วงผลฉายและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด กันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง